ค่ะนี่เราก็มาอยู่ที่ร้านที่เอ่อทำกรงสำเร็จรูปแล้วนะคะนี่เขาก็เอามาขายแล้วโรงงานเนี้ยอยู่ข้างหลังร้าน แต่ว่ากรงเนี้ยมันจะมีหลาย ๆ ราคาแล้วเข้ามาดูกันค่ะว่ามีราคาเท่าไหร่บ้าง
ครับผมสำหรับราคาของกรงนกก็จะขึ้นกับอุปกรณ์นะครับผมแล้วก็ลวดลายของกรงแล้วก็ ระดับความยากด้วยนะครับแล้วก็มาดูนี่เลยสำหรับกรงก็จะมีหลายรูปแบบทั้งทรงกลมนะครับผมเหลี่ยมอย่างที่เราเห็นแล้วก็พวก ตะขอแขวนนี้ครับก็รับมาจากนครนะครับเป็นเครื่องถม ก็เรามาดูจุดไคลแม็กซ์ของเรา นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะซื้อกับมอนะครับไปให้อธิการ
เพราะว่ามันเท่ากับค่าเทอมของเราหนึ่งเทอม
ใช่
แพงกว่าหนึ่งพันก็คือเดือนหนึ่งอะ
ทำ ทำจากไม้ เสาดำครับผมซึ่งเป็นไม้สงวนแล้วก็ฉลุลายไทย อย่างวิจิตรตระการแล้วก็
อันนี้
ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ หมื่นสี่ค่ะ
แล้วก็อันนี้นะครับทำจากไม้มะม่วง ส่วนลูกมะม่วงนะครับเรากินกันหมดแล้วจริงๆ
อันนี้ห้าพันห้าพันห้าห้าพันห้าใช่ไหมคะห้าพันห้า แต่มันก็สวยจริงๆนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆอ่ะมันละเอียดมากเลยนะ มันก็สมราคา มันไม่ใช่งงอเหมือนร้อยสามสิบอะ
ไม่ใช่ของเรา
คือเขาปราณีตอะ
ไม่ชอบอธิบาย
ที่นี่ขายอุปกรณ์นะคะ เยอะแยะมากมายเลย
ใช่แล้วก็มีอุปกรณ์ขายแยกด้วย มุก
มึงดึงให้มันหลุดไปเลยดีไหมครับ
นี่เป็นแบบที่เขารัดผมอ่ะแล้วก็ทำพันเก้าใช่ไหม
ไม่ใช่หรือเปล่าคะไม่ใช่หรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่เป็นที่ใส่น้ำแบบนี้ นี่ที่ใส่น้ำไว้ตรงมุมนะครับ ไว้ใส่น้ำให้นกกินกล้วย
ไม่ไว้ใส่น้ำเฉยๆค่ะ
อันละสิบห้าบาท ก็ มีเยอะเลย อันนี้ที่ ปักกล้วย ใช่ที่ปักกล้วยก็ไว้นก
ขอดูที่ปักกล้วยหน่อย
ไว้นกกินกล้วยครับแน่ นกก็เป็นลิงเหมือนกัน ก็ เป็นลวดลาย เยอะแยะเลยอันนี้มันทำอะไรให้นกยืน <laughs> เดาถูกด้วยไว้ให้นกยืนนะ โอ้ยมีหลายแบบมีหลายแบบ นี่นี่ก็ไว้ให้นกยืน แล้วแต่เราชอบนะครับ
เราชอบหรือนกชอบ
นกชอบ จริงๆนกก็ไม่รู้หรอกครับก็นี้ที่ใส่
น้ำหรือเปล่า
ที่ใส่น้ำอ๋อมันคู่กัน แบลปะ
โคตรแบวอะ
จริงๆแล้วห้ามใช้สีเหลือง
สีพาสเทลอะ
นี่ สีบลูมอ
สีบลู
นกรักมหาลัย
<laughs> ซื้อนกให้อาจารย์มา
ใช่แล้วก็ ไม่มีอะไรแหละ
อุปกรณ์เลี้ยง
นอกจากจะขายกรงนกแล้วยังขายอุปกรณ์เกี่ยวกับนกด้วย อาหารนกก็มี บิ๊กอายเอ้ยไม่ใช่
พีกอาย
อาหารบำรุงก็มี
น้ำยาล้างตานก
น้ำยาล้างตานก
นี่คือน้ำยาล้างตานกนะคะ ไม่ใช่สิ นี่มันคืออะไรอะคะ
ยาแก้เห็บหมัดไร
ยาแก้ไขยาหยอดตาอะไรเนี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อนกเป็นหวัด
มียาแก้ไข้ไม่ต้องพาไปโรงพยาบาลมอ
อ๋อ คือสำหรับเรามันอาจจะดูตลกนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่เขารักนกจริงๆอ่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่มันสำคัญมาก นี่
เข้ามา
หมื่นสี่นี่ถ้าคนรักนกจริงๆเขาซื้อได้นะ
กับมอไหม
อันนี้นะคะเราก็จะมาดูซี่กรงใช่ปะอ่ามาดู อ๋อ มันจะมีหลายแบบหลายสีเลย นี่คือเพราะว่าไม้มันต่างกันเหรอคะ
ค่ะ
นี่ราคาเท่าไหร่บ้างคะ
มันมีสองร้อยอัพอะค่ะตัวนี้มันจะเป็นไม้ขาวดำไม้เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ ก็คือที่ทำอันนั้น
ไม้มันเป็นคนละสีกันค่ะ เห็นไหม นี่มันของร้อยอัพทั้งนั้นเลย คือที่นี่เขาเขาขายอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าที่ทำอ่ะ เขามีทุนไง
มีแล้วมีแล้วกุญแจนี่ใส่มีแล้ว